โอเค สวัสดีทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิป gameplay ยงจินะฮะเลเวลร้อยนะผมอยู่ใน ไอ ดี ของคุณ SPEXer โฟร์ อี นั่นเองนะผมอันนี้เนี่ยก็เป็นเซตเหรียญนะฮะใส่เป็นสามไคโดนะฮะ อันนี้ก็เป็น sup กับแท็กนะผมโอเค จะเป็นยังไงเนี่ยไปดูในเกมดีกว่านะผม let's go มาดูกันที่เกมแรกนะฮะ ทีมฝั่งนู้นเนี่ยโหคุซันเยอะมากนะผมมีเจอเขียวทั้งสองตัวด้วยนะมีซาโบด้วย ฝั่งคุณเป็กนี่มีเป็นอาคานะผม กราฟคุซันนะฮะ มีสายโล่แค่คุซันตัวเดียวผมแล้วก็มียงจินะที่เป็นสายโล่อีกตัวหนึ่งนะผม มาดูว่าจะเป็นยังไงฮะ ฝั่งตรงข้ามเริ่มมาเป็นลุจิโรเจอร์คุซันแล้วก็ซาโบนะผม โอเค ที่คุณเป็กมีสายวิ่งเป็นยามาโตะนะฮะ มีสายมาเป็นอาคานะฮะ เริ่มเกมมาคุณเป็กมาที่ธงแรกก่อนเลยครับผม น่าจะเติมเกตไปก่อนนะฮะ อาคาตอนนี้บุกธงกลางไปแล้ว แต่ว่าดูเหมือนว่าสถานการณ์ธงยังได้เปรียบอยู่คุณเป็กดึงเลยดึงจากตรงนี้ผมดึงไอโบ โอ้โหดึงไกลจัด skill ก็ปั่นไปเลยนะผมตายอยู่แล้วนะซาโบไม่รอดนะโอ้โหดึงมาฆ่าชัดๆนะผม เอาข้างหน้ามีเป็น โรเจอร์นะเอาดึงมาฮะ พอไปดอนแล้วก็ดึงมาอีกฮะดึงมาทุบเรียบร้อยเลยฮะโอ้โห โอ้ลากเหยื่อมาฆ่าฮะแบบนี้ แต่ว่า สถานการณ์ยังสามต่อสองธงอยู่นะฮะ คุณเป๊กพยายามจะไล่เติมเกตธงอยู่ครับผม ฝั่งตรงข้ามเลยน่าจะหนักนะเพราะว่ามีเป็นคุซันนะสามตัวเลย บุกธงน่าจะลำบากนะผมเอาธงไม่ได้ แต่ว่ามีเป็นคิดรอนะ คุณเป๊กพยายามจะดึงคุซันมาแต่เหมือนจะไกลเกินไปครับผม แล้วก็หมุนไปเลยนะจังหวะนี้ คุซันเหมือนจะ skill สวนมาได้ฮะ คุณเป๊ก perfect dodge ได้แล้วก็ตีธรรมดาไป ยังไงจังหวะนี้ โหคุซันแย่งพยายามจะบุกดึงธงให้ได้นะผมแต่ว่า คุณเป๊กใช้ skill ดึงมาผมคุซันล้มไปก่อนนะไม่ตายแล้วก็ตีอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับผม สามต่อสองธงนะแล้วก็ตอนนี้รุจิดึงธงอยู่นะ ไม่มี skill ดึงด้วยนะผม คุณเป๊กน่าจะเลือกที่จะ โอ้ยนึกว่าจะหมุนนะแต่ว่าอ่ะโอเค หมุนแล้วคราวนี้โอ้โหเก็บสองนะผม <laughs> โอ้โบมาพอดีนะได้สอง kill ไปเลยนะอ้าว โอ้ โดนแข็งไปนะแต่ว่าได้ธงอยู่ดีไม่เป็นไรนะผม ยังได้เปรียบธงเหมือนเดิมฮะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามติดบูทคุณเป็กดึงคุซันมาเลยฮะ แล้วก็ perfect dodge ได้แล้วก็ตีสวนไป skill หมุนมาแล้วนะผม เอาคุซัน dodge แล้วแบบนี้ก็หมุนนะโอ้โหการน้ำแข็งแล้วไงแบบ ice wall ไม่สนนะ โอ้แต่มันก็ dodge ได้เหมือนกันนะ จังหวะนี้ตีธรรมดาดึงมาต่อย ยังไงแล้วก็คิวโอ้โห โดนสกัดไปก่อนนะผมแล้วก็หมุนอีกรอบอืม เอาธงไม่ได้แน่นอนแบบนี้ ยิ่งเป็นคุซันด้วย สบาย ในธงงัดกับใครก็ได้ฮะ อุ้ยโอ้โหแต่ว่า มี ice wall นะครับผม แต่ว่า skill หมุนคุณเป๊กมาแล้วหมุนหมุนโอ้โห ยังไงอะโอ้โหเอาธงไม่ได้หรอกคุซันแบบนี้ แต่ว่าฆ่าไม่ทันนะผม โอ้แต้มเกือบหมื่นนะเนี่ยยงจิเนี่ยผมคุณเป๊กยังไม่ตายเลยด้วยซ้ำนะโอ้ได้ เอ็ม วี พี ไปด้วยนะผมสุดยอดนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมเว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นโดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ หนึ่งพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชรแถมยังมีโอกาสได้ อี เอ็กซ์ อีกด้วยถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลยมาดูกันที่เกมที่สองดีกว่านะผมอยู่ใน stage ของ Impel Down นะ มาฝั่งตรงข้าม มีเป็นคุซันนะผมสองนะซาโบสองนะผมมีนากาโซบะด้วยนะลิกะลุจิแชงนะผม แต่ว่าฝั่งผมเป็นอิชิจิด้วยนะผมไอตัวสีแดงนะฮะ มาเริ่มเกมมาโอ้โห มายงจิอิชิจิ ซันจิ <laughs> แต่ว่าเป็นซันจิร่างเอกเฮดนะผม ฝั่งตรงข้ามอยู่เป็นโบ้สองตัวเลยฮะ มีคุซันแล้วก็ลุจินะผม มา เหมือนว่าทีมของคุณเป๊กเนี่ยมีเป็นสายโล่สองตัวที่ไม่ใช่คุซันนะมีเป็นสายโล่ซันจิกับยงจินะครับผม คุณเป๊กเลือกที่จะมาเติมเกจธงบีนะฮะ แล้วก็หมุนไปเลยเพราะโบบุกมาแล้วแล้วก็ตายด้วยฮะเรียบร้อย ง่ายๆอย่างนี้เลยฮะ แต่ว่าผ่านเดี๋ยวข้ามได้ธงกลางไปนะผม ได้ไหมได้ธงด้วยฮะฝ่ายเราดึงธงคืนมาได้นะผม เป็กรีบมาเสริมเลยฮะแล้วก็ดึงรุจิมาก่อนอย่าเพิ่งดึง โอ้ซาโบเอาโอ้โหเอางี้ก็หมุนดิอย่างงี้เรียบร้อยฮะยังไงได้หรือเปล่า ดึงไม่ได้ฮะซาโบ skill สอง cooldown เสร็จเรียบร้อยโอ้โหโดนสกัดไว้ก่อนนะผม ตัวนี้มีตรงนี้อยู่นี่สามตัวเลยฮะ พยายามจะดึงคุซันมาแต่ว่าโดนสกัด skill อีกแล้วฮะ แต่ว่าดึงคืนมาได้ผมซาโบทีมเรา ทีมหมุนคุณเป๊กมาแล้วก็หมุนไปเลยนะผม โดนใครไหมบอฟิกดอได้อีกคุซันอืม ไม่ตายว่ะคุซันเอ้ยดึงมา ดึงมาทุบยังไง รุจิโอ้ย แต่ว่ายังกันธงเอาไว้ได้ฮะ จังหวะนี้ ตีธรรมดาไป ติดบูทด้วยฮะแล้ว skill หมุนมาแล้วผมหมุนเลยไหมหมุนเลยฮะรุจิมองเท่งนะผมเรียบร้อย คุซันโดนไหมไม่โดนผม perfect dodge ได้ skill ธรรมดาดึงมาทุบ ไม่ตายนะผมโอ้ติด boost ด้วย เลือดเต็มพอดี โอ้โหแต่ว่าดูทรงแล้วคุซันน่าจะเอาธงจากยงจิยากนะผมแบบนี้ น่าจะยื้อทั้งวันนะโอ้โหโดนสกัด skill สองไปด้วยฮะ พยายามจะดึงอยู่ใช้น้ำแข็งบังแต่ว่าเนี่ยโดนดึงมาก่อน คุซันเอาธงไม่ได้ครับจะโอ้โหมีนิกะด้วยฮะโอ้โหจังหวะนี้แต่ว่าทีมคุณเป๊กเสียเปรียบเรื่องธงเลยนะผม แต่ว่าสามารถดึง ตัวละครฝ่ายตรงข้ามมาธงกลางได้สองตัวนะหมุนละหมุนละหมุนละโอ้โหนิกะเคาน์เตอร์รัวๆเอาแล้วไงฮะตายอยู่ดีครับผม เอาดึงมาคุซัน โอ้โหโดน skill สวนนะ เอาแล้วพยายามจะดึงให้ได้นะเนี่ย ยังไงฮะมีแชงด้วยนะผม skill หมุนมาแล้วฮะโอ้โหเรียบร้อยครับผม <laughs> สบายอะ เอาธงคืนไม่ได้นะผมฝั่งตรงข้าม นี่ แต่ว่าฝ่ายผมเป็นก็ต้องดึงธงคืนมาเช่นกันนะแบบนี้ รุจิอะรุจิรุจิแล้วไงฮะหมุนนะหมุน รุจินิกะโอ้โหอะไรฮะมันจะลังกันแล้วไงฮะ โอ้โหโดนกระทืบแต่ก็ยังกันธงได้ฮะ สบายนะผมล้มยาวๆเรียบร้อยนะผมชนะไปด้วยนะฮะโอ้โหแต้มหมื่นนะผมตานี้ สุดยอดผมได้ เอ็ม วี พี ไปแบบไม่ต้องสงสัยเลยนะ มาดูเกมที่สามนะผม ทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่มีตัวละครอย่างคูซันนะแต่ว่าซาโบเยอะมากต้องถือว่าน่าจะถูกใจนะผมยงจินะโหบินมานี่หมุนทีเดียวน่าจะเลี่ยงนะผม มาเริ่มเกมมาที่คุณเป๊กเปิดมาเป็นซาโบกราฟแล้วก็อาคารฮะมีคุณเป๊กเป็นสายโล่แค่ตัวเดียวนะผมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีเป็นซาโบสองกราฟหนึ่งนะฮะแล้วก็มีน้องโคล่าผมสายโล่ จะไหวหรือเปล่านะฮะหมายถึงน้องโคล่าเนี่ย เริ่มเกมมานะผม ยงจินะฮะดึงธงแรกไปก่อนนะผมเติมเกต ฝ่ายตรงข้ามเป็นซาโบพยายามจะบุกมาแล้วฮะหมุนเลยฮะเรียบร้อยตายครับผม ไม่รอดฮะ เจอกับกราฟข้างหน้านะผมกราฟบูโฮมาโอ้โดนนะ คุณเป๊กเกือบตายนะผม มาเจอกับซาโบตรงนี้ดีกว่าฮะ ดึงซาโบมาครับผม ตีธรรมดาตีธรรมดา อืมยังไงโอ้โหโดนโดนสวนนะ ซาโบหนีโอ้ซาโบไม่สู้นะ อันนี้คุณเป๊กก็ดึงธงฮะ ได้ธงมาด้วยผมสี่ต่อหนึ่งธง เก็บเนื้อฮะ ข้างล่างเป็นซาโบคุณเป๊กพยายามจะมาช่วยฮะก็ไปไหนฮะซาโบโอ้โห ล้มไปก่อนนะผมงั้นโดนดึงมา หมุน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  ยังไงตายไหมโอ้โหผมดอได้ บินหนีไปแล้ว ไม่สู้นะผม ไม่เป็นไรครับคุณเป๊กเติมเกตนะ สี่ต่อหนึ่งธงนะตอนนี้เดี๋ยวฝ่ายฝ่ายตรงข้ามซาโบเยอะมากนะฮะ คุณเป๊กติดบูทแล้วนะผมพยายามจะดึงแต่ว่าอืมซาโบมัน มีฮาคิอยู่นะฮะ ตอนนี้มาเติมเจดธงบ้านก่อนนะผม เพราะว่าตอนนี้เหมือนจะโอ้โหนี่ไงมีหนวดขาวนะผมที่คุณเป๊ก เอ้าโอ้โห ดึงมาเลยนะผมตายฮะกราฟดึงโคตรไกลเลยอะ skill skill หนึ่งเนี่ย มีหนวดขาวมาช่วยเติมเกียรตินี้น่าจะเล่นสบายขึ้นนะฮะ คุณเป๊กน่าจะรอฆ่าแค่ซาโบอย่างเดียวก็ได้จะชนะแล้วนะผมเกมนี้ พูดถึงก็มาเลยฮะหมุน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  ยังไง จังหวะนี้ ตายฮะไม่เหลือ ฆ่าซาโบได้ง่ายๆเลย ก็ดึงดึงดึงมาเรียบร้อย <laughs> โอ้โหจับจับแมงเม่า อ้าวหมุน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  แล้วไง เคาน์เตอร์แล้วไง โอ้โหสบาย ชึบ ไม่ตายอ่ะเรียบร้อยเลย หมุนไปฮะ เดี๋ยวนี้ห้าศูนย์หรือเปล่านะผมเหมือนฝ่ายตรงข้ามจะ เริ่มพยายามจะดึงธงคืนมาแต่ว่าไม่ได้โดนดึง <laughs> โดนดึงเนี่ยซาโบ จังหวะนี้ได้แค่สิบกว่าวินะผมมันนวลเนียอะไรตรงนี้เนี่ยซาโบไม่ตายสักทีนะฝ่ายตรงข้ามซาโบสามตัวอย่าประมาทนะครับผม แต่ว่าไม่เหลือละเรียบร้อยเดี้ยงไปตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งพยายามจะมาดึงธงกลางนะอ่ะหมุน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  โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหฆ่าซาโบไปเกือบสิบศพได้มั้งเนี่ยตอนนี้ สุดยอดนะครับผม โอเคของเกมเพย์ยงจิเนี่ยก็ประมาณนี้ขอบคุณคุณเป๊กมากๆเลยนะโอเควันนี้เนี่ยขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ